โอเคก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก็อยู่ช่อง Paper Channel วันนี้ก็มาเล่นเกมผีแม่ชีกันเนาะ วันนี้ก็จะแบบ นะเล่นแบบโหมดปกติดีกว่า โหมดง่ายก็เยอะแล้ว อย่างที่บอกมันเป็นโหมดปนกันเอาเอง โหมดมันเป็นโหมดปนเอา ปนเอา มันบอกเป็นแบบแน่นอนว่า มันจะแน่นอนก็อยู่ที่ EP 100นู่น100นู่น โอ้โห อะไรเนี่ย รีบเข้าไปเถิด เดี๋ยวผมลืมไปบอกว่าผมจะเอาช่องใหม่เนาะแต่ว่า ผมขอรวบรวมสัก ไม่ต่ำกว่า100 มีชุดประจำชาติแล้วก็แบบเอา ไม่ได้ออกแบบ ไม่ได้เอามาทำตัดเอง คนบอก โอเค ปิดประตู จิบหายไม่มีเงินแล้ว มันว่าแล้ว เดินมาทางนี้วีน ทำไมเสียงมันดูแลโหดกว่าเดิม โอเค เดี๋ยวผมพอถ่ายคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะวันพรุ่งนี้ เปิดช่องใหม่ใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมีการวาดชุดเฮ้ย เป็นแบบชุดทั้งแบบในแบบ Miss Universe แบบ ทั้ง Miss Universe Miss International Queen แล้วก็ Miss Grand International แล้วก็ Miss Grand Thailand เนาะ ก็จะเป็นชุดประจำชาติกับชุดประจำจังหวัด นะทุกคน อย่างที่บอกชุดประจำชาติกับชุดประจำจังหวัดเนี่ยพี่อันยองเนี่ยเป็นคนยืนยันแล้วว่ามันก็บาง จุดก็ต้องสำคัญอย่างเช่น คุณแบบว่าคุณจะสื่อถึงประเทศคุณอะคือประเทศ ชุดของคุณอะจะสื่อประเทศอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เข้าใจอยู่ ว่า จริงๆไม่ใช่คนดีไซเนอร์มาก่อนนะเพิ่งมาทำนะอย่างจริงๆจังๆก็คือตอนนี้ แต่ผมชอบพระโพธิสัตว์มากกว่าการทำชุดอยู่ ก็จะติดพระโพธิสัตว์มากกว่าเป็นชุดอยู่ดี เกือบแตะเพดานได้แล้ว แต่ก็ดันแบบไม่ได้อยู่สูงเกินกว่านี้ได้อีกไง เพราะว่าผมจะได้ขึ้นปอขึ้นมอ มันก็ต้องพยายามลืมให้ได้ มันก็ต้องพยายามลืม ให้หมด ไม่ให้หลงเหลืออะไรเกิดขึ้นมา เดี๋ยว นี้จะเอาแบบอะไรนะเอาเป็นแบบ ชุดประจำชาติมาเนาะ เราจะไม่ตัดชุดออกมาให้เห็นนะแต่เราจะเอารูปชุดประจำชาติให้คนอื่นดู ดีไซเนอร์คนไหนพอจะยอมรับอะไรได้ไหมก็ขึ้น ก็มาได้เลยมาที่บ้านผมได้เลยเนาะ เฮ้ย แกจะไม่มาแล้วเหรอ แม่ชีเวนเอ้ย อีแม่ชีกระจอก อยู่ข้างในไม่อยู่อยู่มาทาง นี่ไอ้บ้า โอเค มันก็จะเดินเร็วๆหน่อยนะแม่ชีนี่ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เร็วๆไปเถอะ ฮะ ไปไหน ฮะ จะหนีไปไหน เฮ้ย ติดไวมากติดไฟไวไว ไวไหมติดไฟไวเกินไปไหม <laughs> อาจจะทำให้ไฟมันหลุด ติดไฟสิเวน ทำไม แกจะคิดว่าตัวเองจะรอดงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก อย่าติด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  โอ้โห มันมาเร็วเร็ว เร็วนะ โอ้ยตาย โอ้โหยังพอเห็น อยู่ดีว่า <laughs> มาเดี๋ยวไปเอานั่น ต่อเดี๋ยวผมจะได้รีบไปวาดรูปให้เสร็จ เนาะ เฮ้ยอย่าปิดสิเปิดประตูค้างไว้นั่นแหละถูกแล้ว ก็อย่าลืมเอาถังดับเพลิงออกมาด้วย มา ไปเอาไม้กวาดกัน ไม่ชั้นบนห้องเลยก็อยู่ชั้นล่าง แค่นั้นแหละรู้ให้แค่นั้น โอ้โห ชั้นบนพอดีด้วย <coughs> รีบสิ ในช่องใหม่ของผมเนี่ยจะมีการวาดชุดประจำชาติก่อนจากนั้นค่อยลงเกม ชุดประจำชาติสักประมาณไม่ต่ำกว่า อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า10 ชุดในวันหนึ่งอะ บอกได้เลยว่าออกมาเยอะ 10 วันเต็มๆเลยแหละ ชุดประจำชาติเอาทั้ง10 วันเต็มๆเลย จะได้แบบ ถ้าจะได้ดู เนี่ยมันเป็นยังไง เฮ้ย จะไม่ตื่นกันแล้วเหรอ บ้า ก็ต้องมีโอกาสตื่นสิ <laughs> สมน้ำหน้าอีเวน สมน้ำหน้า แม่คิดจะยุ่งใครไม่ยุ่ง เฮ้ย <laughs> วิ่งได้เร็วเนาะ เดี๋ยวมันลิงเป็นข้างอีกเป็น <laughs> วิ่งมาเป็นวิ่งเป็นลิงเป็นข้างอะอีเวน หุย หุย อย่ามา แล้วสินะ เร็วเร็วเร็ว นั่นแหละ โดนอย่างนั้นแหละ ไป รีบออกไปดีกว่า วันนี้จะรีบๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวจะได้ไปเอาออก ประจำชาติออกมาเนาะ เฮ้ย กุญแจอยู่นั่น โอเคนะ เรียบร้อยแล้วนะ โอเค โอเคเนาะ เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับนี้ ผมต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย